สวัสดีครับ กลับมากับ Channel Gadget DeeDee คลิปนี้นะครับผมจะมาทดสอบโน้ตบุ๊กของ ASUS นะครับตัวนี้คือ ASUS ZenBook 13 นิ้ว ตัวนี้มีความพิเศษคือมีหน้าจอ 2 จอนะครับ หน้าจอหลักก็เป็นหน้าจอที่เราเอาไว้ทำงาน เป็นความละเอียด Full HD ส่วนอีกหน้าจอหนึ่งเนี่ยจะเป็นส่วนที่อยู่ตรง Touchpad นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอขนาดเล็กมีความละเอียด 2K วันนี้ผมจะมาทดสอบว่าถ้าหากผมเปิด ScreenPad หรือหน้าจอขนาดเล็กไว้ตลอดเวลาเนี่ย อายุใช้งานของแบตเตอรี่จะอยู่ได้กี่ชั่วโมง อย่างแรกนะครับผมจะไปที่ Power and Saving Mode ก่อนนะครับ เพื่อที่ จะตั้ง ค่าให้นะครับ เวลาผมทดลองใช้งานเนี่ย คอมพิวเตอร์จะไม่เข้าสู่โหมด Standby นะครับ Screen Off ผมตั้งไว้เป็น Never คือจะไม่ Turn Off เลย ขณะที่ใช้แบตนะครับ แล้วก็ Sleep ผมตั้งเป็น Never คือจะไม่ Sleep ในขณะที่ผมใช้แบตเตอรี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าตอนนี้ แบตเตอรี่อยู่ที่ 100% ผมยังเสียบชาร์จโดยใช้ power adapter อยู่นะครับ เวลา 11:54 สังเกตดูดีนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 11:54 นาที ผมจะไปเปิด ScreenPad โดยการกด F6 นะครับ พอกดเรียบร้อยแล้ว ScreenPad หรือหน้าจอที่ 2 ก็จะปรากฏขึ้นมา ผมจะเปิดอย่างนี้ไว้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็จะใช้งาน เป็นบางช่วงด้วย ตอนนี้ผมจะถอดสาย power ออกนะครับ แล้วจะเริ่มเข้าสู่ โหมดแบตเตอรี่ ย้ำอีกครั้งนะครับ ดูเวลาทางด้านขวานะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 11:54 นาที เดี๋ยวตอนผมทดสอบการใช้งานเนี่ย ผมจะเร่ง speed ในช่วงใช้งาน ให้เร็วกว่าความเร็วปกติ 5 เท่านะครับ ตอนนี้เข้าสู่โหมดที่ผมเริ่มใช้งานแล้วนะครับ ตอนนี้ผมใช้งานมาจนแบตใกล้จะหมดแล้วนะครับ นับตั้งแต่ที่ผมเริ่มใช้งานที่แบต 100% 11:54 น.ในโหมดแบตเตอรี่ ตอนนี้เวลา 17:29 น.นะครับ ก็หักลบกันคร่าวๆเนี่ยผมก็ใช้งานมาได้ 5 ชั่วโมง 30 นาที แบตยังเหลืออีก 5% นะครับ ใช้ได้อีกประมาณ 22 นาทีครับ ScreenPad ก็ยังเปิดอยู่ จะเห็นนะครับว่า ZenBook 13 นิ้วตัวนี้ ขนาดผมเปิด ScreenPad ไว้ตลอดเวลาในช่วงใช้งานนะครับ แบตใช้งานมาได้ประมาณ 5 ชั่วโมง 30 นาที ถ้าโดยปกติเนี่ยผมแทบจะไม่เปิด ScreenPad เลย เปิดบ้างเป็นบางครั้งนะครับ ในช่วงที่ผมไม่เปิด ScreenPad แล้วผมใช้งานเนี่ย บางทีแบตอยู่ได้ 10 ถึง 12 ชั่วโมงสบายๆเลยนะครับ หลังจากได้ดูคลิปนี้แล้วจะเห็นว่า ASUS ZenBook 13 นิ้วตัวเนี้ยสามารถใช้งานพ้น 1 วันสบายๆนะครับ หากมีคอมเมนต์มีคำถามโพสต์ไว้ใต้คลิปได้ ฝาก Subscribe Channel Gadget DeeDee ด้วย สวัสดีครับ